ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบบว่าบ่นน้อยๆหน่อยนะ บ่นน้อยๆหน่อย ที่ผ่านมาบ่นเยอะไปนะครับ บ่นก็เพราะรักแหละ บ่นก็เพราะห่วงอะนะครับ คนเป็นพี่มันก็ต้องบ่นได้ ถูกป่ะ คนเป็นน้องก็ต้องรับฟังได้ ถ้าผมบ่นไม่ได้ รับฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นพี่น้องผมนะครับ ทีนี้ คลิปนี้ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็จะมาให้ดู แดวิสันนะครับ แดวิสัน38 38แดวิสัน ระบบแหนบนะ ดูกัน เปิดไฟหน่อย 38แดวิสัน ระบบแหนบ นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก แค่ให้มาดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างว่าคือ ดูนะครับ นี่คือแหนบนะ นี่คือแหนบนะครับ ดูซะ แดวิสันระบบแหนบนะครับ จะคุ้นเคยกับระบบสปริงกันใช่ไหม ที่ผ่านมาจะคุ้นเคยกับระบบสปริงกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะแปลกไปนะ ระบบแหนบมันจะดีกว่า นะครับ ระบบแหนบจะดีกว่า ตัวนี้เป็น 38 นะครับ โม่กึ่ง CNC นะ นะครับ เป็น 38 โม่กึ่ง CNC นะ ดู นะครับ ระบบคัดปอกนะ งานระบบร้อยนะ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ว่าคัดปอกยังไงนะ นี่นะครับ คัดปอก ระบบคัดปอกคือผมอยากให้คุณดู คือบางทีคุณไปดูตามคลิปตามอะไรเงี้ยที่เขาสอนทำอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าตรงนั้นมันแค่ 60% นะ แค่ 60% ไอการจับใส่เข้าไปในตัวปืนเนี่ยใครก็ทำได้นะครับ แค่ดูก็ทำได้ไง จับใส่เข้าไป แต่ถามว่าการจะทำให้ทุกอย่างมันพอดี ให้ทุกอย่างมันพอดี ให้มันใช้งานได้ ให้มันไม่เกิดการขัดข้องใดๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันยาก เขาเรียกว่าไล่ระบบ การไล่ระบบอะไรต่างๆนานาเนี่ย นะครับ อย่างตัวเนี้ยผมให้ดูตัวอย่างเลยนะครับ เป็นงานที่ดีมากนะครับ เป็นงานที่ดีมาก โม่จะไม่มีคอนเลยนะครับ โม่จะไม่มีคอนเลย เคยมีคนถามผมมาหลายท่านว่าพี่ทำไมโม่ผม คือมันก็จะมีแค่ว่าช่วงเนี้ยนิดหน่อยแค่นั้นเอง ซึ่งมันจะต้องมีช่วงให้ผ่อนคลายวะ แต่โดยรวมมันจะไม่คอนเลยนะ จะไม่คอนสำหรับผมในความคิดผม ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญ เพราะหลายๆคนทำไปแล้วว่า เฮ้ยพี่ทำไม โม่ผมมันหลวม ทำไมโม่ผมขยับได้เยอะ ทำไมพอใส่ลูกแล้วผมเหนี่ยวไกไม่ได้ เฮ้ยพี่โม่ชิดไปทำยังไง นะครับ อะไรต่างๆนานาเนี่ย ต่างๆนานาเนี่ย ดูนะ ถ้าโม่มันพอดีเนี่ยนะครับ โม่มันพอดีเนี่ย เวลาใส่ลูกเข้าไปนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเวลาใส่ลูกเข้าไปเนี่ย นะ เดี๋ยวนะ ด้ามปืนมัน หลวมนะครับ เนี่ยใส่ลูกเข้าไปนะเห็นไหม คุณสังเกตดูที่จานท้ายนะครับเห็นไหมจานท้ายของลูก มันจะใกล้กับหน้าห้องเข็มแต่ไม่ติดหน้าห้องเข็มนะ ไม่ติดหน้าห้องเข็มนะครับถ้าโม่เนี่ย ถ้าโม่มันชิดเกินไปคือคุณดันมาตรงเนี้ยมากเกินไปเนี่ยเวลาคุณใส่ลูกเข้าเนี่ยใส่ลูกเข้าคุณจะเอาเข้าโม่ไม่ได้นะคุณจะต้องมาง้างนกก่อนมาง้างนกเพื่อให้เข็มมันหลบ นะครับถ้าปล่อยเข็มไว้ยาวเนี่ยจะต้องง้างนกออกมาก่อน ง้างนกนะครับแล้วตบเข้าไปนะฮะ ซึ่งมันไม่ work อะผมว่ามันไม่ work เข็มถ้าทำเข็มได้พอดีอะมันก็จะเข้าได้นะครับแล้วมันก็จะ ระยะการแทงจะแน่นอน นะครับทีนี้ไอ้โม่หลวมเนี่ยบางคนบอกว่าพี่ทำไมโม่ผมทำแล้วทำไมโม่ผมหลวม นะคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกคร่าวๆไปแล้วนะเดี๋ยวเอาลูกออกก่อนนะครับ คือตรงเนี้ย ตรงบ่าตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรชี้ดูนะ ตรงบ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยบ่าลำกล้องเนี่ยคุณเห็นไหมเวลาคุณใส่ลำกล้องไปมันจะมีบ่าอยู่เนี่ยตรงเนี้ยกลมๆเนี่ย ตรงเนี้ยคุณไป เจียออกมากเกินไปนะครับหรือไปตะไบมันออกมากเกินไปซึ่งมันไม่มีความพอดี นะมันไม่มีความพอดีถ้ามาพอมันมากไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นช่องว่างให้โม่ขยับได้ถูกป่ะให้โม่ขยับได้แต่ถ้าคุณทำพอดีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะดันตรงหน้าโม่นะครับดันตรงหน้าโม่คุณ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่ามันจะล็อกพอดีของมันอะล็อกพอดีของมันแต่ไม่ใช่ว่าให้มันล็อกมากเกินไปนะจนแบบว่าเสียดสีนะครับไม่ใช่มันล็อกมากเกินไปทุกอย่างมันต้องมีความพอดีอะตรงเนี้ยคุณไปนี่มากเกินไป นะครับตรงเนี้ยคุณไปนี่มากเกินไป โอเคนะ นี่คือการแก้ไข คร่าวๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับบางทีเอาพี่ทำไมโม่หมุนบ้างไม่หมุนบ้างผมจะบอกประจำเลย ก็ถือโอกาสบอกไปเรื่อยๆกันก็เนี่ยเช็คอย่างผมเนี่ยดันเนี่ยมาข้างหน้าถ้ามันดันมาข้างหน้าได้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ขาเขี่ยโม่เนี่ยไอ้ขาเขี่ยดอกจันเนี่ยมันจะลงมากึ๊บ ลงมาตรงร่องดอกจันพอดีนะครับ เพราะงั้นก็แปลว่าเข็มเรายาวเกินไป เข็มเรายาวเกินไปสำหรับตัวแดนวิสันนี่นะครับตัวแดนวิสันจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะสำหรับคนเล่นแดนวิสันก็คือว่า ต้องล็อกโม่นะครับ ต้องล็อกโม่นะนี่คือตัว safe เห็นไหมครับล็อกโม่นะครับ เนี่ยเวลาคุณเอาโม่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับดูนะครับ เวลาคุณเอาโม่เข้าไปแล้วเนี่ย นะ ก่อนจะใช้งานเนี่ยคุณจะต้องดันในตัวเนี้ย ให้กลับมาที่ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งท้ายนะครับตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง S นะ ตำแหน่ง S เพื่อล็อกโม่นะเนี่ยคุณต้องดันกลับมาก่อน นะครับบางทีถ้าเกิดมันดันไม่ได้เนี่ยถ้ามันดันมาไม่ได้ให้คุณขยับนี่หน่อย ขยับนกนิดนึงนะครับถอยนกไปนิดนึง เนี่ยมันจะดันมาได้ <coughs> นะครับ จะดันมาได้ทีนี้โม่จะล็อกแล้ว นะครับโม่จะล็อก นะ ตรงนี้อย่างเป็นจุดสำคัญ แล้วก็ 38 นี่สำหรับ 38 เน้นย้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นลำเกลียวเนี่ยจะเกิดปัญหาบ่อย จะมีปัญหาที่ว่ายิงไปช่วงแรกเนี่ยลูกจะคาอยู่กลางลำกล้องบ้าง คาอยู่ปากกระบอกบ้าง คือลูกไม่ออกมาเนี่ย ถ้าเป็นลำเกลียวเนี่ยบางทีช่างบางท่านเนี่ยเขาทำเกลียวสูงขึ้นมาเกินไปนะครับ เกลียวสูงขึ้นมาเกินไป ฉะนั้นวิธีที่แก้ไขง่ายๆเลยก็คือว่า อย่างแรกเลย เอาตะไบหางหนูลงหน่อย หน่อยนะครับ ผมเน้นย้ำคำว่าหน่อยนะไม่ใช่มากจนเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวมันจะหายหมดนะครับ ก็ให้มันโล่งหน่อย ตะไบลงไปให้มันโล่งหน่อย ส่วนปากกระบอกเนี้ย <coughs> ถ้าเป็นขนาด 32 เนี่ยยิงทะลวงได้เลยนะครับ ยิงทะลวงได้เลยนะครับ ผมใช้วิธียิงทะลวง แต่ถ้าเป็นขนาด 38 เนี่ย คุณจะต้องตะไบมันหน่อยนะ เปิดหน้าโม่มันหน่อย เนี่ย เปิดหน้าโม่มันนะครับ ตรงตัว body ปืนเนี่ย เปิดหน่อยเพื่อที่ว่าให้ลูกมันออกได้นะ ให้ลูกมันออกได้คล่อง ให้ลูกมันออกได้คล่อง อย่างตัวเนี้ยเขาจะทำมาพอดีเลยนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอาข้างหน้าเนี่ยออกมาเลยนะฮะ ตรง body ปืนเดิมเนี่ย ออกมาเลยปุ๊บเห็นไหมขนาดมันจะเท่ากับลำกล้องพอดีเลย นะครับ ปากกระบอกลำกล้องพอดี สวยงามนะครับ นี่คือช่างที่ว่าทำสวยงามนะ ทำสวยงาม